หนึ่งปีให้หลังหลังจากคุณอินาฟุเนะบอกว่านี่จะเป็นภาคสุดท้ายของ Rockman X แล้ว แต่ด้วยอำนาจแห่งเงินทำให้ทาง Capcom ต้องดึงบุรุษสีฟ้ากลับมาอีกครั้งใน Rockman X6 ปลอภาคนี้เป็นภาคที่คุณอินาฟุเนะไม่ได้กำกับเองนะ เพราะในช่วงนี้เขากำลังทำ Rockman Network Battle อยู่ หรือภาค Rockman X นั่นเอง แต่ไม่ต้องเสียใจไป เพราะเขาจะกลับมาอีกครั้งใน Rockman X เจ็ด Rockman X แปด Rockman Zero และภาคอื่นๆอีกมากมายในอนาคต เอาล่ะ ผมว่าเรากลับมาสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ระยะเวลาผ่านไป สาม สัปดาห์หลังจากเหตุการณ์โคโลนีในภาคที่แล้ว ความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง มนุษย์ต่างพากันอพยพลงใต้ดิน เหล่าเลฟลิลอยทำการฟื้นฟูความเสียหายบนโลก ณ จุดตกของโคโลนียูเรเซีย มีนักวิทยาศาสตร์เลฟลิลอยหนุ่มผู้หนึ่ง ได้เก็บชิ้นส่วนบางอย่างขึ้นมาจากบริเวณนั้น ซึ่งมันไม่น่าใช่เศษซากของโคโลนีอย่างแน่นอน มันคือชิ้นส่วนของเลฟลิลอย และแล้วเขาก็ได้โดนออร่าบางอย่างปกคลุมไปทั่วร่างกาย พร้อมกับยิ้มด้วยความยินดี และประกาศที่จะล้างแค้นได้เสียที ตัดมายังทางด้านของ เอ็กซ์ เขาได้นอนคิดถึงเรื่องราวของเพื่อนรักของเขาที่ได้จากไปในภาคที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ทันได้ฝันดี เอเลียได้แจ้งเข้ามาว่ามีภารกิจที่ต้องทำ เอ็กซ์ ได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เอ็กซ์ พบกับฮันเตอร์ที่ได้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ที่นั่นเองอิเล็กกูราขนาดเมกานิลอยได้ออกอาละวาดอยู่ ก่อนที่เขานั้นจะได้เผด็จศึก จู่ๆก็ได้มีเงาสีม่วงรูปร่างคล้ายซีโร่ปรากฏตัวขึ้นมา last shot เขาไปดื้อๆ ทุกคนต่างตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า แต่ความสับสนก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อมีเลฟลิลอยร่างยักษ์ลอยลงมาจากฟ้า เลฟลิลอยคนดังกล่าวได้กล่าวว่านั่นคือไนท์แมร์ซีโร่ เอ็กซ์ เมื่อได้ยินชื่อซีโร่จึงได้ร้อนรนถามถึงเรื่องต่างๆมากมาย และก็ได้ใจความว่าเขาคือไฮแม็กผู้สังเกตการของไนท์แมร์ซีโร่และเมื่อได้เห็นเอ็กซ์ที่ร้อนรนอยู่นั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะทดสอบพลังของเอ็กซ์แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างมาก เมื่อเอ็กซ์นั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย พร้อมกับบอกว่าเอ็กซ์นั้นไม่ใช่เป้าหมายของเขาอีกต่อไป และได้จากไป เอ็กซ์ที่ได้เหนื่อยล้าก็ได้แต่งงกับเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆในวันนี้ แต่ยังไม่ทันที่จะได้พักเลย เรื่องใหม่ก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อจอของมอนิเตอร์ทุกจอได้ฉายภาพนักวิทยาศาสตร์แก่เลฟลิลอย ไอซ็อกได้เล่าถึงเหตุการณ์ไนท์แมร์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์การระบาดของไวรัสทำให้เหล่าเลฟลิลอยจำนวนมากกลายเป็นบ้าในทันที แตกต่างจากไวรัสซิกมาเป็นอย่างมาก ซึ่งไอซ็อกได้อยากหาทางออกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงได้ประกาศจัดตั้งทีมสำรวจทั้งแปดขึ้น และอยากขออาสาสมัครจากเหล่าเลฟลิลอยทั่วไปเพื่อสืบหาเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือ เขาได้ตรวจสอบแล้วว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือไนท์แมร์ซีโร่อย่างแน่นอน เมื่อจบคำแถลงการของไอซ็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางฐานก็ได้ติดต่อเข้ามาหาเอ็กว่าการกระทำของไอซ็อกนั้นดูเป็นปริศนาเป็นอย่างมาก ขอให้ X ที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเลฟเรลอยทั่วไป ไปช่วยตรวจสอบกลุ่มสำรวจดังกล่าว อีกทั้งช่วยเหลือเหล่าอาสาสมัครที เพราะที่แห่งนั้นเป็นที่อันตรายอย่างมากสำหรับคนทั่วไป X ได้เดินทางไปตรวจสอบคณะสำรวจ และได้พบกับปรากฏการณ์ Nightmare ซึ่งทำให้สภาพแวดล้อมนั้นเปลี่ยนแปลงไปราวกับฝันร้าย ยกตัวอย่างเช่น ฝนกรด อุกกาบาต เป็นต้น ระหว่างการเดินทาง X ได้พบกับเหล่าอาสาสมัครที่ประสบภัยอยู่ด้วยเช่นกัน บางคนก็ถูกไวรัสทำให้ร่างกายนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพกลายร่างกายเป็น Nightmare ที่มีรูปร่างคล้ายปรสิต ใครก็ตามที่กลายเป็น Nightmare ไปแล้ว ก็หมดหนทางที่จะช่วยเหลือได้แล้ว จึงต้องถูกทำลายทิ้งเท่านั้น หลังจากที่ช่วยเหลือเหล่าอาสาสมัครเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เป็นที่ยืนยันแล้วว่าไอซ็อกเป็นคนทดลอง Nightmare กับเหล่าอาสาสมัครนั่นเอง สิ่งที่ยืนยันอีกอย่างนั้นก็คือเหล่าผู้สังเกตการณ์ทั้งหมดนั้นมีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน และยังมีเพื่อนสนิทเก่าของเอเลีย เกต เลฟเรลอยนักวิทยาศาสตร์หนุ่ม ในตอนต้นเรื่องเป็นผู้สังเกตการณ์อีกด้วย เอ็กซ์ ได้จัดการบอสคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอซ็อกได้เฝ้าสังเกตการณ์การต่อสู้อยู่ จึงได้เดินมาคุยกับเกต ถึงเรื่องราวของแผนการทั้งหมด ซึ่งประเด็นหลักที่ทั้งคู่พูดถึงนั้น จะมีเรื่องราวของไฮแม็กที่เป็นเลฟรีลอยที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่าเลฟรีลอยที่มีอยู่บนโลกทุกตัว เกตจึงไม่สนใจเรื่องของ X ส่วนทางด้านของไอซ็อกเขาได้บอกว่าตัวของเขาได้พบกับมันผู้นั้นแล้ว ซึ่งเนื้อเรื่องในช่วงนี้ยังไม่เฉลยว่ามันผู้นั้นนั้นเป็นใครกันแน่ ภาพตัดมายังฝั่งของ X ที่รับหน้าที่อันแสนหนักหน่วงอยู่คนเดียว เขาพยายามจัดการกับเหล่าผู้สังเกตการณ์บ้างก็กลับไปยังสถานที่เก่าๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกค้างอยู่ ระหว่างทางเขาได้พบกับไดนาโมที่เข้ามาทดสอบพลังใหม่ของเขากับ X หลายต่อหลายครั้ง บางทีก็พบกับไฮแม็กด้วยเช่นกัน ในที่สุดเขาก็พบซีโร่ไนท์แมร์ ในช่วงแรก X พยายามเกลี้ยกล่อมซีโร่ให้นึกถึงเรื่องเก่าๆ แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแค่เศษซากของซีโร่ที่ไม่มีความทรงจำอะไรอยู่เลย X ได้จัดการกับซีโร่ตัวปลอม เมื่อกลับมาถึงฐานจู่ๆปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อซีโร่ตัวจริงนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของฉันในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะพวก สิ้นเสียงคำทักทาย ทุกคนก็ต่างยินดีที่ซีโร่นั้นกลับมายังฐาน ซีโร่ได้บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ของซิกมา เขาได้ซ่อนตัวอยู่เพื่อรักษาร่างกายที่เสียหาย และคอยจับตาดูพวกฮันเตอร์อยู่อย่างเงียบๆ จนเมื่อ X สามารถจัดการกับไนท์แมร์ซีโร่ได้สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจว่าต้องกลับมาช่วยงานในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง กลุ่มฮันเตอร์ที่ได้มีซีโร่เข้ามาช่วย งานได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วหลายเท่า เอเลียได้สืบจนรู้ว่าไวรัสไนท์แมร์นั้นเป็นไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นโดยเกตเพื่อนเก่าของเขา เกตนั้นมีความอัจฉริยะเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่ไม่ฟังคำสั่งใครเลยทำให้เขานั้นไม่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มของผู้บังคับบัญชา เกตที่ไม่สนใจดังนั้นจึงได้พยายามต่อโดยการสร้างเหล่าเลฟเลลอยศักยภาพสูงขึ้นมาแปดตัว แต่ด้วยการกระทำดังกล่าวนั่นเองทำให้เบื้องบนไม่พอใจ จึงได้มีคำสั่งให้จัดการกับเหล่าเลฟเลลอยที่เกตเป็นคนสร้าง การจัดฉากนั้นได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าเลฟเลลอยได้ถูกสังหารไปทีละตัว จนในที่สุดแล้วก็ครบทุกตัว เกตนั้นโกรธแค้นไปอย่างมาก แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เอเลียอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคำสั่ง แต่เธอก็รู้สึกผิดกับเกตเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ดังนั้นผู้สังเกตการณ์ทั้งแปดจึงเป็นอดีตเลฟเลลอยของเกตที่ได้ตายลงไปแล้วนั่นเอง เอ็กจึงได้ถามกับเอเลียขึ้นมาว่า ทั้งแปดนั้นอันตรายมากเลยเหรอ จึงได้มีคำสั่งแบบนั้นลงมา เอเลียได้แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่า ไม่หรอก เพียงเพราะว่าเขานั้นได้สร้างหุ่นที่ยอดเยี่ยม จนไม่สามารถถอดรหัสได้เหมือนกับเอ็กและซีโร่เท่านั้นเอง จึงได้มีคำสั่งให้กำจัดทิ้ง ด้วยคำตอบแบบนั้นเองทำให้เอ็กและซีโร่อึ้งไปอยู่พักหนึ่ง ถึงเรื่องราวจะเป็นแบบนั้น เอ็กและซีโร่ก็ต้องหยุดยั้งเกตให้ได้ ก่อนที่เกตจะทำลายโลกไปมากกว่านี้ ในระหว่างนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้จัดการกับเหล่าผู้สังเกตการจนครบ แล้วดันไปจัดการกับไฮแม็กได้ เนื้อเรื่องจะตัดเข้า cutscene ตามตัวละครที่เพื่อนๆได้จัดการกับไฮแม็กนะครับ ถ้าเป็น X ไฮแม็กนั้นจะหมดสภาพ ไอซ็อกจะเข้ามาพาตัวของเขาไป X ต้องการที่จะไล่ตาม แต่ซิกนัทได้ห้ามเอาไว้ก่อน X ได้กลับมายังฐานทัพ พร้อมกับเกตที่ติดต่อเข้ามาทักทาย X และเชิญให้ X ไปเจอกันที่ห้องทดลองของเขา ถ้าเป็นซีโร่ไฮแม็กนั้นจะหมดสภาพ ไอซ็อกเข้ามาพาตัวเขาไป มีหรือที่ซีโร่นั้นจะยอมพุ่งเข้าไปโจมตีไอซ็อกทันที แต่ก็ถูกไอซ็อกนั้นสวนกลับมาด้วยการยิงสายฟ้า ทำให้เขาไม่สามารถขยับตัวได้ในทันที ตอนแรกไอซ็อกได้บอกว่าเขานั้นจะพาตัวซีโร่ไปด้วย แต่พอดีว่าเขามีธุระซะก่อน เอาไว้คราวหน้าละกันนะซีโร่ แล้วไอซ็อกก็จากไป ซีโร่ก็มายังฐานทัพ แล้วเกตก็แฮกระบบของฐานทัพฮันเตอร์เข้ามา เพื่อคุยกับกิ๊กเก่าของเขาเอเลียนั่นเอง ซีโร่ที่ยืนฟังอยู่นั้นก็พยายามพูดขัดคอเกตอย่างเดียว จนกระทั่งเกตต้องเชิญพ่อหนุ่มชุดแดงมาเคลียร์กันที่ห้องทดลองเขาเป็นการส่วนตัว ณ ห้องทดลองของเกตทั้งคู่นั้นได้พบกับมาเธอร์ไนท์แมร์ก้อนไวรัสขนาดใหญ่ที่บรรจุไว้ด้วยไวรัสไนท์แมร์จำนวนมาก การร่วมมือกันของ X และซีโร่สองคู่หูได้เริ่มต้นขึ้น แม้แต่มาเธอร์ไนท์แมร์ก็ไม่คานามือทั้งสองเลยครับ เกตได้กล่าวต้อนรับทั้งสอง พร้อมกับโชว์ชิ้นส่วนของซีโร่ที่เขาได้เก็บจากซีโร่สเปซตัวเขานั้นได้วิเคราะห์มันจนสามารถสร้างเลฟเลลอยที่แข็งแกร่งได้ และนั่นก็คือเหล่าผู้สังเกตการณ์นั่นเอง เอ็กที่ได้ผิดหวังกับเกตที่เริ่มจะคุยกันไม่รู้เรื่อง จึงได้ด่าเกตกลับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บเกตเมื่อโดนด่าดังนั้นจึงรับไม่ได้จึงพูดประโยคสุดคลาสสิกว่า ฉันจะรอแกที่ห้องสุดท้าย และได้ส่งไฮแม็กออกมารับหน้าแทน ไฮแม็กเวอร์ชันอัปเกรด สองจุดศูนย์ ได้โผล่ขึ้นมาและโจมตีทั้งคู่ แต่ด้วยสุดยอดคู่หูไฮแม็กที่อัปเกรดมาแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นที่จะถูกจัดการลงได้ X ต้องการจะโน้มน้าวเกตอีกครั้งหนึ่ง แหมเพิ่งจะด่าเขาไปชุดใหญ่ ตบหัวลูบหลังละเอ็กคุง แต่นั่นก็ไม่เป็นผล เพราะเกตนั้นได้โชว์ชุดเกราะที่ทำจาก ดี เอ็น เอ ของชิ้นส่วนของซีโร่ ชุดเกราะทำให้เขามีพลังที่สูงเป็นอย่างมาก การโจมตีอย่างบ้าคลั่งได้เริ่มต้นขึ้น X และซีโร่พยายามโจมตีสุดความสามารถ แต่ก็ไม่ระคายเกราะนี้เลย แต่ท้ายที่สุดแล้ว เกตก็ตกม้าตายในวินาทีสุดท้าย ด้วยการพลาดท่าโดนการโจมตีของตนเอง และลงไปแน่นิ่งอยู่กับพื้น แต่ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ เกตได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมบอกว่าเขานั้นจะใช้แผนการสุดท้าย นั่นก็คือการคืนชีพให้ซิกมา ขอทีเถอะ ข้ายังไม่ตาย เสียงอันดูน่าเกรงขามได้ดังขึ้นมา ซิกมาในสภาพยับเยินได้ปรากฏขึ้นมา พร้อมโจมตีเกตจนตายในช็อตเดียว X และซีโร่จึงได้รีบมุ่งหน้าไปหาซิกมาในทันที ในระหว่างทางก็ได้เจอกับไอซ็อกที่นอนตายอยู่ ทั้งคู่ได้เจอกับศัตรูคู่ปรับตลอดกาลอีกครั้งหนึ่ง ซิกมาในร่างปัจจุบันมีสภาพที่อ่อนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่ายังรักษาตัวไม่เสร็จจากการต่อสู้ในภาคที่แล้วนั่นเอง ทั้งคู่จึงสามารถเอาชนะซิกมาได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าจะเป็นร่างสองของซิกมาก็ไม่ได้เก่งกว่าร่างก่อนเลย เผลอๆเกตในภาคนี้จะเก่งกว่าด้วยซ้ำ ร่างของซิกมานั้นได้ถูกทำลายลง ซิกมาพูดประโยคสุดคลาสสิกดังเช่นเดิม แล้วข้าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอ็กซ์จึงได้บอกไปว่าพวกเรายังมีงานต้องทำอีกมากมาย จะมาก็รีบมา ส่วนซีโร่ก็พูดเสริมขึ้นมาสั้นๆว่า หุบปาก แกน่ะ รีบตายไปซะ แล้วร่างนั้นก็สลายหายไป เอาล่ะครับ ในที่สุดก็มาถึง ending กันแล้ว ภาคนี้จะมี ending ทั้งหมดอยู่สามแบบ โดยเงื่อนไขการเข้า ending นั้นจะขึ้นอยู่กับว่าตัวละครที่เพื่อนๆเลือกในการปราบซิกมานั้นเป็นตัวอะไรนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่ม ending แต่ละ ending กันเลยดีกว่า หนึ่ง X Mercy ถ้าเพื่อนๆเลือก X และ Zero กลับมาแล้ว จะมีเนื้อเรื่องดังนี้ X นั้นจะพาเกตออกมาจากห้องทดลองด้วย เพราะคิดว่าเอเลียน่าจะอยากเจออดีตเพื่อนเก่าของเธอ เอเลียได้ขอบคุณทั้งสองที่เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องในครั้งนี้ ซิกนัทได้พูดขึ้นมาว่าแม้จะจบเรื่องราวในครั้งนี้แล้ว แต่พวกเราก็ยังมีภารกิจเหลืออีกมากมาย ดังนั้นกลับไปพักผ่อนเถอะ และพรุ่งนี้ค่อยมาทำงานกันต่อเพื่อโลกที่กำลังฟื้นฟูอยู่นี่ด้วยเช่นกัน จบ Ending X Mercy สอง Together ถ้าเพื่อนๆใช้ X ในการจบเกม และ Zero นั้นยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาจะมีเนื้อเรื่องดังนี้ เอ็กซ์พาร่างของเกตออกมาจากห้องทดลอง เอเลียได้เดินทางมารับเอ็กซ์เมื่อเอเลียได้เห็นร่างของเกตจึงได้มุ่งตรงเข้าไปตรวจสอบร่างของเกตในทันที เอเลียได้บอกว่าไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมเกตได้หรือเปล่านะ แต่ก็ขอบคุณเอ็กซ์ที่ช่วยเกตจนถึงวินาทีสุดท้าย ณ เศษซากของห้องทดลองใกล้ๆกับเอ็กซ์และเอเลีย มีชายผู้หนึ่งได้ยืนฟังการสนทนาอยู่ ใช่แล้วล่ะครับ เขาคือซีโร่ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซีโร่คิดว่าเอ็กซ์ในตอนนี้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว จนทำให้เขาไม่จำเป็นที่ต้องช่วยอีกต่อไป รอเมื่อถึงเวลาเขาจะกลับมาพบทุกคนอย่างแน่นอน และเขาก็จากไป ในตอนนั้นเอง เอ็กซ์และเอเลียเหมือนจะสัมผัสได้ถึงซีโร่จึงรีบวิ่งมาดู แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ซีโร่ได้หายไป แต่นั่นก็ทำให้เอ็กซ์ยังเชื่อว่าซีโร่ยังไม่ตายแน่ๆ จบ Ending Together สาม one hundred two years later ถ้าเพื่อนๆเลือกซีโร่ในการจบเกมจะมีเนื้อเรื่องดังนี้ เมื่อการต่อสู้จบลงซีโร่ได้เข้าไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์เล็บเลื่อนลอยคนหนึ่ง ถึงเรื่องว่าตัวของเขาจะสามารถรักษาอาการของ Awakening ได้อย่างไรบ้าง เมื่อชายดังกล่าวได้ตรวจสอบจนเสร็จ เขาจึงได้เสนอวิธีการโดยใช้แคปซูลในการรักษา ถึงแม้ว่ามันจะกินเวลาไปถึง หนึ่งร้อยสอง ปี แต่นั่นก็จะช่วยให้ซีโร่ได้หายจากอาการนี้ เทคโนโลยีในปัจจุบันก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วล่ะ ซีโร่จึงพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอก เอาแบบนั้นแหละ ถ้าไม่ทำอะไรเลย สักวันจะต้องเกิดเรื่องร้ายกับทุกคนอย่างแน่นอน แล้วซีโร่ก็ได้ลงไปนอนในแคปซูลจำศีล ซึ่งกำหนดการหลังจากนี้นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสอง ปีหลังจากนี้ และซีโร่ก็ได้หลับไหลไป จบ Ending one hundred two years later และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Rockman X หก เป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า ภาคนี้เป็นเสมือนการแถของทาง Capcom หรือจะเรียกได้ว่าเป็นภาคเสริมที่ทำให้เนื้อเรื่องของภาค เอ็กซ์ ห้า นั้นดูสมบูรณ์ขึ้น อีกทั้งฉากจบของซีโร่นั้นก็เป็นเหมือนเครื่องการันตีแล้วว่า เป็นการส่งตัวของซีโร่ไปอยู่ในจักรวาลของ Rockman Zero นั่นเอง แบบสมเหตุสมผลนะครับ และภาค เอ็กซ์ เจ็ด ก็คือภาคต่อจาก Ending ของ X นั่นเอง และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมนาย Lanchaster ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ